อ่าสวัสดีครับนักเรียนครับ เราจะมาแก้โจทย์สมการการแปรผกผันนะครับ วันนี้คุณครูมีโจทย์ที่นำมาเสนอให้กับพวกเราได้หาคำตอบกันนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่ากำหนด f แปรผันแบบผกผันกับ x เมื่อ f เท่ากับสี่ x เท่ากับหก จงหา f เมื่อ x เท่ากับสอง นักเรียนครับ หลักการโดยรวมในการหาคำตอบในโจทย์ลักษณะทั่วๆไปนะครับ มันมีอยู่สามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราหาสมการให้ได้ก่อนนะครับ พอได้สมการเสร็จเราก็หาค่า k นะครับ แทนค่าในสมการหาค่า k นะครับ ค่าคงตัว แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือหาคำตอบได้เลยครับ แทนค่าหาคำตอบอ่ะพร้อมเลยนะครับ จากโจทย์สองบรรทัดนี้นะครับ บรรทัดแรกก็บอกว่ากำหนด f แปรผันแบบผกผันกับ x เราก็จะได้อย่างนี้ครับ อืม เราก็ใส่กรอบไว้เลย นี่ได้แล้วนะครับ จากโจทย์เราก็จะได้สมการนะครับปึ๊บ อืม ครับ บรรทัดแรกนะครับ พร้อมไปกับคุณครูนะครับ ได้เลย ก็จะได้ อ่า ก็จะได้อะไรครับ f เท่ากับเศษ k ส่วน x นะครับปึ๊บ ใส่กรอบเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ได้สมการแล้วนะครับ นะ ได้สมการแล้วนะครับ ได้สมการแล้ว ต่อไปหาค่า k ครับ หาค่า k หาค่า k เรามาอ่านต่อครับ เมื่อ f เท่ากับสี่และ x เท่ากับหกนะครับ นี่นะครับ เราก็เมื่อครับ เราเขียนต่อเลย เมื่อ f เท่ากับเท่าไหร่ครับสี่ แล้วก็ x เท่ากับเท่าไหร่ครับหกครับ เราหาอะไรครับ หา k หา k ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคครับ เราก็แทนค่าลงไปได้เลยนะครับ อ่า เราก็แทนค่าลงไปได้เลยนะครับ แทนค่าลงในสมการนะครับ ครับ สมการนี้นะครับ แทนค่าลงไปในสมการได้เลย เราก็จะได้ว่าไงครับ f เท่ากับสี่ ใส่สี่ นะครับ f เท่ากับสี่ ใส่สี่ เท่ากับ เท่ากับเศษ k อ่า x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับหก ใช่ไหมครับ x เท่ากับหก ก็ใส่หก โอเค แทนค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ f เท่ากับสี่ x เท่ากับหก นะครับ แทนค่าเรียบร้อยคุณครูขอใส่กรอบเนาะ ชัดเลย โอเคครับ ทำต่อนะครับ ทีนี้ทำต่อ ครับ อืม ครับ ทำต่อนะครับ อืม ครับ พร้อม ครับ ทีนี้เราก็หาค่า k นะครับ สี่ เท่ากับเศษ k ส่วนหก ก็ได้จะได้ k เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะได้ อ่า k เท่ากับหกคูณสี่ก็ยี่สิบสี่นะครับเรียบร้อยได้แล้วค่า k เท่ากับยี่สิบสี่นะครับแก้สมการแบบง่ายๆธรรมดา อืมเรียบร้อยครับก็จะได้ต่อไปเขียนต่อเลยครับ จะได้สมการตอนนี้สมการเดิมก็คือ f เท่ากับเศษ k ส่วน x ตอนนี้เราหาค่า k แล้วใช่ไหมครับค่า k ก็คือยี่สิบสี่เราก็นำค่า k นะครับเอา k ออกใส่ยี่สิบสี่แทนนะครับเราก็จะได้สมการสมการใหม่สมการใหม่ สมการใหม่ก็คือสมการตัวเดิมนี่ครับเอาค่า k ออกแล้วก็ใส่ยี่สิบสี่แทนก็จะได้ใส่ปากกาแดงเนาะก็จะได้ อ่าขอโทษนะครับก็จะได้เป็น อ่า f เท่ากับ k คือเท่าไหร่ครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ส่วน x ครับใส่กรอบ เรียบร้อยนะครับก็คือสมการตัวเดิมนั่นเองนะครับก็คือเอาค่า k ออกแล้วก็ใส่ยี่สิบสี่แทนนะครับเรียบร้อยเนาะ ครับไม่ยากเลยนะครับอ้าวทำต่อทีนี้ทำต่อ ครับทำต่อ ทีนี้เรามาอ่านต่อครับอ่านต่อบอกว่าสุดท้ายแล้วนะครับสมการหาได้แล้วค่า k หาได้แล้วต่อไปก็ที่สามแล้วนะครับก็คือหาคำตอบก็บอกว่าจงหา f เมื่อ x เท่ากับสองเราแทนค่า x เท่ากับสองเข้าไป ครับต่อไปคุณครูเขียนต่อนะ เมื่อ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับสอง นะครับ x เท่ากับสองหาอะไรเอ่ย ก็หา f นะครับสุดท้ายแล้วหา f เท่ากับเท่าไหร่ ก็ แทนค่าเลยครับแทนค่า ลงใน สมการครับ แทนค่าลงในสมการก็จะได้ ไปพร้อมกับครูเลยนะครับ ก็จะได้ ปึ๊บ จะได้ f เท่ากับเศษยี่สิบสี่ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับสองนะ x เท่ากับสองโอเค ครับนั้น f เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย f เท่ากับก็สองหารยี่สิบสี่ก็ตอบสิบสองเลย นะครับ นั่นคำตอบของนักเรียน คำตอบของนักเรียนก็คือ f เท่ากับสิบสอง เห็นไหมครับชัดเจนเลยนะครับเนี่ยโจทย์ก็ไม่ยากเกินนะครับ อืมครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับการแก้โจทย์สมการ แปรผันแบบผกผันนะครับก็ มีสามขั้นตอนก็คือหาสมการให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยหาค่า k แล้วก็หาคำตอบเนี่ยสมการนะครับจากโจทย์นี้สมการได้แล้วครับต่อไปก็หาค่า k ได้ค่า k ยี่สิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่ ก็มาแทนค่า k เอาเอาเอา k ออกแล้วก็ใส่ ยี่สิบสี่ แทนก็ได้เป็นสมการตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ก็เกิดจากตัวเก่านี่ครับคุณครูโยงให้เห็นแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ไปดูที่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือขั้นตอนหาคำตอบก็คือหาหา f เมื่อ x เท่ากับสองก็บอกแล้ว x เท่ากับสองก็เอา x ออกใส่สองแทนครับก็สองไปหารยี่สิบสี่ก็ตอบสิบสองทันทีเลยเห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับอ้าวครับทีนี้นักเรียนมาแก้โจทย์ข้อที่สองนะครับกำหนด f แปรผันแบบผกผันกับกำลังสองของ x นะครับเมื่อ f เท่ากับสอง x เท่ากับสามจงหา f เมื่อ x เท่ากับสี่จากโจทย์นะครับเราก็จะได้สมการนะครับนี่นะครับบรรทัดแรกได้เลยครับนี่บรรทัดแรกครับกำหนด f แปรผันแบบผกผันกับกำลังสองมีกำลังสองด้วยของ x นะครับก็จะได้สมการคือ f เท่ากับเศษ x ส่วนด้วย x ยกกำลังสองใส่กรอบได้เลยครับเรียบร้อยเห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมครับทีนี้เราก็ได้สมการเรียบร้อยแล้วนะครับสมการต่อไปขั้นตอนที่สองหาค่า k เนาะตามหลักการของเราเลยนะครับหาหาสมการได้ก่อนแล้วก็หาค่า k แล้วก็หาคำตอบนะครับโอเคไปนะครับพร้อมกันเลยไปกับคุณคุณครูนะครับต่อไปเราก็มาอ่านต่อเมื่อ f เท่ากับสอง x เท่ากับสามนะครับเราหาค่า k นะขั้นตอนที่สองต่อไปก็คุณครูก็เขียนต่อนะครับอืมเมื่อ f เท่ากับสองอะไรต่อ x ก็เท่ากับสามจากโจทย์นะครับหาอะไรเอ่ยหาค่า k เท่ากับเท่าไหร่เป็นขั้นตอนที่สองหาค่า k ก็แทนค่าลงในสมการไอ้นี่สอนแบบละเอียดไปเลยนะครับก็จะได้อ่าตัวที่แทนค่าคุณครูใช้ปากกาสีแดงนะครับ f เท่ากับสองใส่สองครับใส่เครื่องหมายเท่ากับ k ส่วน x x ก็เท่าไหร่ครับ x ก็ x ก็เท่ากับสาม สามต้องยกกำลังสองด้วยนะครับใส่กรอบปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อย k นะครับนี่คือค่า f นะครับ f เท่ากับเท่าไหร่ครับสองนี่คือ x x ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับสามเห็นชัดแล้วนะแทนค่าตามนั้นเลยครับแทนแทนค่าตามสมการนะครับสมการของเราก็คือ f เท่ากับเศษ k ส่วน x ยกกำลังสองครับแทนค่าอ่ะเราก็ทำต่อได้เลยครับทีนี้ทำต่อได้เลยกลายเป็นสองเท่ากับ k ส่วนเก้านะครับสามยกกำลังสองครับสามยกกำลังสองเท่ากับเก้านั้น k เดียว k เดียวก็เก้าคูณสองเลยสิบแปดนะครับแก้สมการแบบง่ายๆได้แล้วครับได้ค่าของ k เรียบร้อยแล้วตอนนี้ได้ค่า k เท่ากับสิบแปดเรียบร้อยแล้วทีนี้นักเรียนก็จะทำต่อได้เลยจะได้ สมการใหม่ กับสมการใหม่ จะได้สมการใหม่ สมการใหม่ก็เกิดก็เกิดมาจากสมการเก่าตัวนี้ครับ ใช่ไหมครับสมการเก่านะครับตอนนี้เราได้ค่า k แล้วค่า k ของเราก็คือสิบแปด นะครับก็เอา k ออกเนาะใส่สิบแปดเข้าไปแทนนะครับ เป็นปากกาสีม่วงเนาะครับก็จะได้ f เท่ากับ k คือเท่าไหร่ครับสิบแปดเนาะใส่ k สิบแปด สิบแปดส่วน x กำลังสอง ครับใส่กรอบเรียบร้อยนะครับตัวนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ผ่านเนาะไม่ยากนะครับ อ่ะทำต่อทีนี้ ทีนี้พอเรามาอ่านต่อสุดท้ายแล้วจงหา f เมื่อ x เท่ากับสี่ ครับ จงหา f เมื่อ x เท่ากับสี่สุดท้ายแล้วนะครับจงหาค่า f เมื่อ x เท่ากับสี่แทนว่าแทนค่า x ด้วยสี่นะครับ คุณครูเขียนต่อตรงนี้ครับเมื่อ x เท่ากับเท่าไหร่ครับสี่ หา f เท่ากับเท่าไหร่ นี่โอเคครับให้หา f เนาะเมื่อ x เท่ากับสี่นี่เรียบร้อยแล้วก็เขียนต่อเลยครับก็ แทนค่า ลงในสมการครับ จะได้ พร้อมด้วย f อืมเท่ากับสิบเศษสิบแปดส่วน x x คือเท่ากับเท่าไหร่ครับสี่ครับ x เท่ากับสี่ ก็อย่าลืมใส่สี่ยกกำลังสองด้วยใส่กรอบเรียบร้อยปั๊บ ไหม ทำต่อเลยทำต่อก็จะได้ f เท่ากับสิบ สิบแปด สี่ยกกำลังสองคือสี่คูณสี่นะครับสี่คูณสี่ก็สิบหก อ่าสิบหกก็ f นะครับเรียบร้อย นั่นจะได้คำตอบแล้วทำอย่างต่ำใช้แม่สอง แม่สองหารเลยครับเอาแม่สองหารหารทั้งเศษหารทั้งส่วนเลยท่องแม่สองได้ก็ได้เท่ากับเก้าส่วนแปดใช่ไหมครับสองหารสิบแปดได้เก้า สองหารสิบหกก็ได้แปดนั้น f ก็จะได้เป็น f ก็จะได้เป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนแปดอ่าถ้าทำเป็นจำนวนคละก็จะได้อีกนะครับนี่เป็นคำตอบ ตอบแบบนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ครับ เห็นไหมไม่ยากเลย นะครับอืมแสดงว่าหลักการโดยรวมนะครับเรื่องอย่างนี้ก็คือการแก้สมการการแปรผันตรงกับการแปรผันแบบผกผันนะครับมีสามขั้นตอนก็คือหาสมการให้ได้ก่อนจากโจทย์แล้วก็หาค่า k แล้วก็แทนค่าหาคำตอบนะครับเป็นสามขั้นตอนก็จะได้คำตอบมาโอเคครับไม่ยากเกินนะครับทบทวนเยอะๆ